สวัสดีวันจันทร์ครับทุกๆคนนะครับวันนี้อากาศแจ่มใสนะครับท้องฟ้าสวยงามมากเลยนะครับช่วงพักเที่ยงนักเรียนไปเตะฟุตบอลกันนะครับแล้วก็บรรยากาศของเรียนเราคือดีมากเลยนะครับเก็บตกไปเที่ยวเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับไปที่ชมปาคาเฟ่นะครับบรรยากาศเป็นยังไงไปชมกันเลย สวัสดีวันอังคารครับทุกๆคนนะครับวันนี้ฝนตกอีกแล้วนะครับในช่วงเช้านะครับฝนชอบตกตอนเช้าที่นักเรียนมาเรียนนะครับอ้าวสู้ๆกันไปนะครับแวะมาทักทายนักเรียนหลังจากสแกนหน้าเสร็จนะครับว่าเปียกกันไหมนะครับดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับการเรียนการสอนก็ยังดำเนินไปตามปกติก่อนที่เราจะสอบในสัปดาห์หน้านะครับอยู่ห้องโสตนะครับถ้าเจอนักเรียนนะครับก็จะชอบมาทักทายครูก็ชอบทักทายนักเรียนเช่นเดียวกันนี่ก็มาทักทายพูดคุยกันนะครับวันนี้ที่ห้องโสตนะครับมีการจัดนะครับไฟนะครับถ่ายรูปนะครับก็โอ้ my god นะครับอุปกรณ์ครบครันเพียบพร้อมมากนะครับใช้งานได้สะดวกสบายไฟแต่ละดวงเนี่ยสว่างจ้าได้มาตรฐานเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราทำงานง่ายนะครับเพราะว่าเรามีอุปกรณ์ครบครันนะครับเลิกเรียนแล้วเย็นนี้นะครับนักเรียนก็ทยอยกลับบ้านครูเองก็เช่นเดียวกันนะครับแต่วันนี้กลับเย็นหน่อยนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับกลับปุ๊บวางกระเป๋าเสร็จแล้วก็ออกไปหาอะไรกินดีกว่านะครับนี่ก็คือบรรยากาศช่วงเย็นของเรียนของเรานะครับหลังจากที่ฝนตกในช่วงเช้าช่วงบ่ายก็บรรยากาศดีๆนะครับหญ้าเขียวขจีมีแสงแดดแสงตะวันก่อนจะลับขอบฟ้าไปด้วยนะครับนี่ก็ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพด้วยกันแล้วกันในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแบบนี้นะครับเพราะว่าสัปดาห์หน้าเราจะสอบแล้วนะครับ Take care yourself บ๊ายบาย สวัสดีวันพุธชุดลูกเสือครับทุกๆคนนะครับเช้าวันนี้มาทักทายนักเรียนตามปกติแต่งตัวให้เรียบร้อยผ้าผูกคออยู่ไหนเอามาใส่ให้เรียบร้อยนะครับนี่นะครับแอบดุตั้งแต่เช้าเลยนะครับก็สวัสดีทักทายนักเรียนกันไปตอนช่วงเช้านะครับนี่ห้องนี้ ใครผ่านก็ต้องมาทักนะครับสวัสดีตอนเช้าอีกแล้วนะครับวันนี้ฝนเทลงมาหลังจากเลิกแถวนะครับหนักมากนะครับแล้วก็แรงมากเลยนะครับอากาศวันหนึ่งมีหลายฤดูทีเดียวนะครับโนนร่มสีส้มได้แล้วนะครับพี่ยักษ์ของเรากับร่มคันเล็กนะครับนี่นะครับถ่ายมาให้ดูนะครับช่วงบ่ายหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจการสอนนะครับวันนี้ก็มาเตรียมของนะครับทีมงานโสตของพวกเรานะครับพรุ่งนี้มีงานมุทิตาจิตเกษียณอายุราชการนะครับของคุณครูวทัญญูนะครับนักเรียนก็มาช่วยคุณครูจัดเตรียมของนะครับได้โอกาสได้เรียนรู้ได้จับได้ทำของจริงในสถานการณ์จริงไปด้วยวันนี้เป็นแค่การซ้อมแล้วก็เซตระบบต่างๆนะครับก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่มีใจมาช่วยนะครับเดี๋ยวก็เก่งนะครับฝึกไปเรื่อยๆนะครับเรามีโอกาสได้ทำก็ขอให้ทำให้เต็มที่ครูเต็มกับของเล่นใหม่อุปกรณ์ของเราค่อนข้างที่จะครบถ้วนนะครับทำงานสะดวกสบายมากเลยนะครับในวันนี้นี่มีนางไหมาโชว์ด้วยนะครับครูพลอยโชว์ดีดไหไม่ใช่นะครับตีกลองนะครับเพราะว่ามีหลากหลายกิจกรรมเลยนะครับที่ทุกคนนะครับชาวพลตั้งใจที่จะทำให้ครูผู้เกษียณราชการในครั้งนี้นะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูอ้นเก็บบรรยากาศของงานมาให้ชมกันแล้วกันครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีครับทุกๆคนนะครับวันนี้อากาศแจ่มใสสลับกับท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับเหมือนฝนจะตกเลยทีเดียวนะครับครูอ้นก็ไปกินข้าวก่อนนะครับวันนี้มีงานนะครับกตัญชลีกสินามุทิตาจิตนะครับแด่ครูผู้เกษียณราชการนั่นก็คือคุณครูวทัญญูปทุมชาติของเรานะครับในวันนี้นะครับชาวพรรวมใจนะครับร้อยความรักร้อยดวงใจนะครับร่วมมือกันจัดงานเกษียณอายุราชการให้กับท่านในวันนี้นะครับแล้วก็นักเรียนเข้าร่วมกันเต็มอาคารอเนกประสงค์ของเราวิธีจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่สมเกียรติสมศักดิ์ศรีอย่างภาคภูมิของข้าราชการครูผู้เกษียณอายุราชการนะครับนักเรียนของเราได้แสดงความสามารถหลากหลายออกมาเพื่อให้เกิดความประทับใจมิรู้ลืมนะครับทั้งครูทั้งนักเรียนร่วมมือกันในวันนี้นะครับอาจารย์วัฒนยูเองนะครับก็เป็นเปรียบเสมือนอาจารย์เป็นครูของครูอ้นคนหนึ่งนะครับที่เป็นหัวหน้างานด้วยนะครับให้คำแนะนำต่างๆมากมายขณะที่มาทำงานที่นี่นะครับแล้วก็นี่นะครับแก๊งคาราเมลจูเนียร์ เล็กของครูนะครับนี่นะครับทำงานไปมีอารมณ์ขันได้ยินเสียงดนตรีก็เต้นไปด้วยนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำเพื่อคุณครูวทัญญูในครั้งนี้นะครับอาจจะมีผิดพลาดบ้างนะครับแต่เด็กๆก็ได้เรียนรู้จากเหตุการณ์จริงจากงานจริงที่เกิดขึ้นก็เชื่อว่าจะเป็นประสบการณ์ให้กับทุกคนเก่งขึ้นในอนาคตนะครับหลังจากเสร็จงานเสร็จแล้วนะครับก็มาเก็บของนะครับครั้งนี้ดีขึ้นรู้จักหยิบรู้จักจับเข้าที่แล้วนะครับสำหรับคาราเมลจูเนียร์ สวัสดีวันศุกร์สุดหรรษาครับวันนี้นะครับถ้าครูเรียกว่าพุทธต้องตอบว่าครูอ้นก้นใหญ่นะครับวันนี้เจอกันวันสุดท้ายนะครับก่อนจะสอบปลายภาคในสัปดาห์หน้านะครับนักเรียนก็ Big Cleaning Day ช่วยครูอ้นในวันนี้นะครับวันนี้นะครับนี่นะมีคนบอกว่าอยากกินของหวานที่โรงอาหารก็กินโชว์ครูมาเลยนะครับช่วงบ่ายนะครับวันนี้มาปฏิบัติภารกิจนะครับงานเกษียณของสพม.จันทบุรีตราดนะครับปี 2568 ที่โรงแรมมณีจันทร์รีสอร์ทนะครับที่จังหวัดจันทบุรีของเรานะครับวันนี้มีโอกาสได้อยู่ฝ่ายโสตฝ่าย บันทึกภาพนะครับก็มาติดตั้งวงจรปิดถ่ายทอดสดด้วยนะครับในวันนี้นะครับดูข้าวของที่เราเตรียมมานะครับรวมกับของเขตนะครับ so many มากนะครับไม่รู้สายอะไรเป็นสายอะไรเต็มไปหมดทั้งมีไร้สายแล้วก็แบบมีสายนะครับเริ่มงานก็ปฏิบัติหน้าที่กันอย่างแข็งขันนะครับวันนี้นะครับทั้งภาพนิ่งทั้งวิดีโอนะครับก็ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ให้แก่ผู้เกษียณอายุราชการในปีนี้ของสพม.จันทบุรีตราดครับก็ถือว่าได้มาปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งที่รับมอบหมายร่วมกับคุณครูโรงเรียนอื่นนะครับมีมิตรภาพมีเพื่อนรู้จักในการทำงานขึ้นไปอีกนะครับมีเครือข่ายในการทำงานไปอีกนะครับนี่ก็คือของที่เราขนไปเสร็จงานแล้วก็ขนกลับมาที่โรงเรียนนะครับโอ้ my gosh นะครับ so many อีกรอบหนึ่งนะครับครูเต็มก็เก็บไปนะครับต้องเก็บแบบนี้อีกหลายปีนะครับสู้ๆ สวัสดีครับทุกๆคนนะครับวันเสาร์แต่เราตื่นเช้านะครับวันนี้มีงานที่โรงเรียนก็มาปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะครับหลังจากเสร็จภารกิจเสร็จแล้วนะครับก็เอาน้อง MSX เราไปต่อพรบหน่อยนะครับขาดมาเป็นปีเลยทีเดียวลืมไปหมดเลยนะครับแล้วก็ไปหาอะไรกินวันนี้ได้กินแล้วนะครับบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนนะครับไส้ทะลักแบบนี้เลยโอ้ my gosh นะครับอันใหญ่มากแล้วก็ไม่พลาดที่จะกินไก่ย่างคุณป้าอีกเหมือนเดิมนะครับวันนี้ออกไปทีเดียวซื้อมากินถึงเย็นเลยก็ว่าได้นะครับกลับมาบ้านพักนะครับกินข้าวดีกว่านะครับหิวมากเลยนะครับตื่นมาชีวิตก็หิวเลยทันทีนะครับข้าวเต็มถ้วยแบบนี้แล้วก็ไก่ย่างซื้อมาตั้ง5ไม้เลยนะครับร้อนๆเลยนะครับอร่อยมากนะครับได้กินสมใจแล้ววันนี้นะครับแล้วก็มีขนมบ้าบินที่เราซื้อมานะครับนี่นะครับธรรมดาที่ไหนซื้อมาทั้ง3อันเลยนะครับเราจะบอกว่ามันฟินมันอร่อยมากนะครับกัดลงไปแล้วก็แบบว่านุ่มลิ้น เลยทีเดียวนะครับต้องลองนะครับแล้วก็เสร็จสิ้นการกินก็มาซักถุงเท้าก่อนวันนี้ยังไม่ได้ซักผ้านะครับพรุ่งนี้ค่อยจะซักแล้วก็มาดูแลแฟนนะครับไม่ได้ทำความสะอาดมาเดือนกว่าๆดูฝุ่นสิครับโอ้ my gosh นะครับล้างทำความสะอาดหน่อยนะครับใช้มันมาอย่างคุ้มค่าฝุ่นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับในห้องนะครับก็ล้างเสร็จประกอบคืนเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาช่วงบ่ายนะครับกินน้ำวันนี้กินช็อกโกแลตเย็นไปอีก1แก้วนะครับวันนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับมีแดดด้วยฝนตกบ้างครับ